สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ FC โทรมาหาเจ้อุ๊หลายหลายแหมค่ะ ว่าเป็นจั่งใดน้อว่าซั่น ในเลขหลังกองเพิ่นสิเน้นให้บ่ว่าซั่นถามแหมค่ะ แล้วก็ว่าเลขสองตัวสองหางที่เว้ามื้อนั้นน่ะ มื้อไอ้หดน้ำผักหดต้นไม้อยู่หน้าบ้านน่ะ ว่าซั่นสิปล่อยลงมา สิปล่อยให้กลุ่มในกลุ่มบ่ว่าซั่นค่ะ กะสิให้อยู่เนาะค่ะ กะแต่ว่าสิออกช่องนำเนาะค่ะ ออกช่อง YouTube นำเนาะ ไอ้เลขสองตัวสองหางที่ว่าเลขลับน่ะค่ะ เพิ่นให้มาคือกัน หังบ่แม่นหลังกองเนาะค่ะ เพิ่นให้มาโดนแล้วล่ะค่ะ ให้มา คันนับดีๆก็สิ2 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็เอามาออกแหน่ ออกบ่ออกแหน่เนาะ ออกช่องน่ะเนาะ บางเทื่อมันก็เนาะ บัดนี้เจ้อุ๊ก็เลยเว้ามื้อนั้นว่า เอ้า เลขทางนี้มันก็เข้าคือกันตั่วว่าซั่น มันก็เข้าอยู่เรื่อยอยู่จนว่า ว่าซั่น ว่าน่ะก็เลยว่าสิมาออกช่องให้ FC ทุกๆท่านได้ชมได้เบิ่งกันอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ปล่อยเลขออกไปเนาะค่ะ ปล่อยเลขให้ในกลุ่มอะแหมค่ะ YouTube น่ะสิออกมื้อสรุป มื้อสุดท้ายเนาะค่ะ สรุปให้เบิ่งเนาะค่ะ สรุปหวยทุกสำนักค่ะ ก็สิเห็นหมดซุอาจารย์เลยเนาะค่ะ ก็สิช่วงเที่ยงๆพุ้นล่ะค่ะ เที่ยงๆบ่ายๆสิไลฟ์สดเนาะค่ะ สิบอกให้ FC ได้เบิ่งอยู่ สิเว้าให้ FC ฟังอยู่ สิเอามาให้เบิ่งนำอยู่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มเนาะค่ะ ก็ให้แอดไลน์มาตามเบอร์ที่ลงไว้หน้าคลิปเนาะค่ะ คันอยากฮู้เลขของลับหลังกองเนาะค่ะ ส่วนโตเน้น FC ถามมาว่ามื้อใดสิเน้น อยากได้โตเน้นๆ เพราะว่าให้ได้ไปหาลอตเตอรี่ลอตหยังไว้แหน่ ว่าซั่น มันอันนี้มันหลายโต เพิ่นว่าน่ะแหมค่ะ จะเน้นให้วันที่ 15 บ่ายหรือเย็นเนาะค่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ สิเน้นให้ เพราะว่าเพิ่นสิเน้นให้มาช่วงบ่ายโมง เที่ยงไม่เกินบ่ายโมง เพิ่นสิเน้นเนาะค่ะ ส่วนสิเว้ากันหยังก็สิพุ้นล่ะค่ะ บ่ายๆเนาะ สิเน้นให้ FC อยู่ แต่ว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเด้ค่ะ มัน 5-6 งวดแล้วเด้ค่ะ บ่เคยหลุดเลย เพราะว่าปีหนึ่งนี่มันสิหลุดอยู่สามเทื่อเนาะค่ะ ไม่เกินสามครั้งเนาะค่ะ บางเทื่อก็ บางปีก็สิหลุดสองเทื่อ มันแล้วแต่จังหวะแหมค่ะ อันนี้ยังบ่หลุดค่ะ แต่ว่าเคยหลุดมาตั้งแต่ต้นปีน่ะครั้งหนึ่งแล้วค่ะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่านี่ก็สิสิ้นปีแล้ว ถ้าวันที่ 1 พฤศจิกาก็เหลือเลขสิออกอยู่แค่ 4 งวดเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งกันว่ามันสิหลุดบ่เนาะ เฮาก็หลุดไปเที่ยเดียวเนาะค่ะ สำหรับปีนี้เนาะค่ะ มานี่ เจ้อุ๊ฝันแหมค่ะ กะฝันดีหรือบ่ดีกะให้ FC ฟังเนาะค่ะ เจ้อุ๊ฝันว่าจักไปไหนคือจั่งมีงานนี่แหมค่ะ งานน่ะ งานใหญ่ งานจักอิหยังแบบว่ามีคนมาแสดงสินค้าเยอะแยะเลยแหมค่ะ เต็มอยู่เป็นแถวไปแหมค่ะ มาที่นี่ซุคนก็ย่างจับจ่ายซื้อของกันวุ่นวายอยู่เทิงม่วนม่วนเทิงมีมหรสพครบงานเยอะแยะเลยแหมค่ะ บัดนี้เจ้อุ๊พาเฮงจักเหลียวไปจั่งใดแหมค่ะ ไปเห็นไข่สองหน่วยตั้งเทอเลออยู่แหมค่ะ ไข่หน่วยใหญ่ใหญ่แหมค่ะ ใหญ่ บัดนี้เจ้อุ๊พาเฮงเลยถามว่า เอ้า ว่าซั่น เกิดมาบ่เคยเห็น ว่าซั่น ไข่อีหยัง ว่าซั่น เฮาถามแบบตื่นเต้นน่ะ แบบอันนี้แหมค่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่า ไข่เป็ด ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ ไข่เป็ด ป๊าด ไข่เป็ดจั่งใดคือหน่วยใหญ่แท้ ว่าซั่น คือบ่เคยเห็น ว่าซั่น เจ้อุ๊พาเฮงว่า บ่อนไข่ห่านบ่ คือใหญ่ปานนี้ ว่าซั่น เจ้อุ๊พาเฮงเว้าอยู่ในฝันนี่นี่ ไม่ใช่ไข่ห่าน ไข่เป็ด เป็ดนี่หยังคือใหญ่แท้ ว่าซั่น เพิ่นเลยว่า เป็ดเทพ ว่าซั่น เพิ่นว่า เป็ดสวรรค์ เป็ดเทพ ว่าซั่น เพิ่นว่า ป๊าด มีอยู่บ่ เป็ดเทพ ว่าซั่น ไม่ใช่เป็ดเทพที่แบบเป็ดเทศที่เขาเอามาลาบเด้ เป็ดเป็นเป็ดของสูงแหมค่ะ เป็ดเทพ เป็ดไอ้เทิงสวรรค์น่ะแหมค่ะ รวยบ่เลิกก็เลย โอ้ย บ่แม่นรวยบ่เลิกค่ะ ขออภัยค่ะ เจ้อุ๊พาเฮงก็เลย เอ้า งง อยู่เทิงสวรรค์ก็มีเป็ดบ่ ว่าซั่น ว่านะคะ บัดเหลียวไปพัดมีพวงมาลัยวงหนึ่งคล้องไข่อยู่สองหน่วยว่าค่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยท่อเด็กน้อยนี่แหมค่ะ คันสิเปรียบเทียบก็คือท่อตะกร้านี่ล่ะ ท่อตะกร้าแล้วตั้งคู่กันอยู่แบบหัวสวยท้ายสวยแหมค่ะ งามงาม ไข่คู่นั่นน่ะแหมค่ะ ซอยกันแปลนะคะ ว่ามันสิเป็นตัวใดแหมค่ะ คันสิให้เจ้อุ๊แปล เจ้อุ๊ก็สิเตะเข้าโกเจ้าของโลดแล้วค่ะ ไข่เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์ไหมคะ แต่ว่าสองหน่วยเฮี้ยงกันอยู่ มันสิเป็น 00 บ่ เฮ้อ สิเป็น 20 บ่ ซั่นเด เจ้อุ๊ฝันจั่งซี้แหมค่ะ ก็ยังงงอยู่คือกัน เป็นหยังคือไปฝันว่าจั่งซั้นซั้นนี่ ไปงานว่าไปเห็นไข่เทพ เห็นไข่สวรรค์บัดนี้ ไข่น่ะ ก็มาเว้าสู่เอฟซีฟังเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ โอ้ย โทรมาเมื่อไหร่จะเน้น เมื่อไหร่จะปล่อย เฮ็ดจั่งใดสิทันอยู่ ก็เพิ่นว่าให้ลงกลุ่มก่อนน่ะแหมค่ะ แต่ส่วนเลขสองหางบนสองหางล่างน่ะ สิมาเว้า คันได้มาสิมาเว้าให้ฟังอยู่ค่ะ สิมาเว้าในคลิปอยู่ค่ะ สิให้เอฟซีได้เบิ่งกันอยู่เนาะค่ะ เพราะมันเป็นเลขคนละโตเด้ เลขคนละอันกันเนาะ บ่แม่นเลขหลังกอง อันนี้เป็นเลขลับ เฉพาะที่เพิ่นให้มา เพิ่นถืกจนรวยรัว เพิ่นว่างวดว่าหั้นน่ะ พอดีเลขออกปุ๊บ เพิ่นโทรมาหา เพิ่นว่าได้บ่ ได้ไหมน้อง เพิ่นถามเฮาเนาะ เฮาก็ว่า โอ้ย ได้ก็พอได้ซื้อปลาทูนั่นล่ะ ว่าน่ะ มันไปเข้าก็เข้าอยู่เลขหลังกองน่ะ เจ้อุ๊เหยียบมันถืกรางวัลที่ 1 แหมค่ะ มันกลับกัน ของเจ้อุ๊มันเป็น 193446 แหมค่ะ แต่ว่าเลขมันออกอิหยังล่ะค่ะ 391 หรือ 931 นี่ล่ะ สักอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่ถืกหมดซุโตค่ะ แต่ว่าหังบ่ได้เงินเนาะค่ะ เพราะว่ามันสลับกัน ของเจ้อุ๊เป็น 193 ของเพิ่นเป็น 931 หรือ 391 ก็บ่จักเนี่ย ประมาณนี้แหละ รางวัลที่ 1 จื่อบ่ได้เนาะค่ะ เอ้า ก็สิมีเท่านี้ตั๊วเนาะ มาเว้าความฝันให้ฟังว่าฝันมันฝันดีหรือฝันบ่ดีซั้นนี้ หรือจั่งใดซั้นนี้ ฝันว่าเห็นไข่หน่วยใหญ่ก็หน่วยใหญ่โพดบัดนี้ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ หรือบ่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์เนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ ร่ำรวยเงินทองทุกทุกท่าน ทุกทุกนามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ